ให้อาหารปลานะคะ จะพาไข่ตุ๋นมาให้อาหารปลา ให้อาหารปลาเลย ดูไข่ตุ๋นจะกัดปลาใหญ่แล้ว กัดปลาได้ไหม จักถ่ายไปหาไข่ตุ๋นเลยอุ้ยจักมันจะกัดได้จริงๆอ่ะ เนี่ย ดูเลยถ่ายไข่ตุ๋นเลย เฮ้ยเฮ้ยไข่ตุ๋น จะกัดโดนหรือเปล่าเนี่ย ไม่อย่าไปกัดน้องก็นารู้เปล่า อย่าไปกัดน้องก็นา เนี่ย นี่มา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 นี่ทางนี้เลยไข่ตุ๋นทางนี้ทางนี้ โอ้ย กัดโดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย อยู่ทางนี้ไข่ตุ๋นทางนี้มา ทางนี้มาทางนี้มา ทางนี้ เฮ้ยไปกัดเขาได้ไงนี่ มาทางนี้แล้ว นะทำบุญหรือทำบาปวะเนี่ยนะ นะไข่ตุ๋นทางนี้แล้วไข่ตุ๋น ไปหาไข่ตุ๋นเยอะๆเลย อุ้ยมาทางนี้มาลูกมาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวตกน้ำ ตกน้ำ เฮ้ย เฮ้ยไข่ตุ๋นมานี่ ไปเจอปลาดุกกันนะปลาดุกก็นั่นนะไข่ตุ๋นเอ้ย กัดไม่โดนกัดจะกัดเขากัดไม่โดนนาทีโอ้ยโอ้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  โอ้ยไข่ตุ๋นเอ้ย นี่ปลาตัวใหญ่ตรงนี้ กัดโดนหรือเปล่าเอออุ้ย อ่ะ นู้นเลยทางนู้นมั่งทางนู้นมั่งปลาตัวใหญ่ทางนู้นมั่ง ทางนู้นมั่ง นี่ เดี๋ยวจับนี่ตัวใหญ่นี่ถ่ายตรงนี้ดูที่เนี่ย ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม อุ้ยอุ้ยปลาดุกอุ้ยพี่ทักพี่ทัก อุ้ย อุ้ยมันกัดโดนโอ้ยโอ้ยกูจะเลือดเลือดอุ้ยตายตายนะกู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไข่ตุ๋น พอแล้วพอแล้วอุ้ย มันกดดกมันกัดโดนจริงๆพี่ทัก อุ้ย อุ้ยไข่ตุ๋นมึง ยังไงวะเนี่ยฮะ ฮะ ตายแล้วไข่ตุ๋นเอ้ย พามาทำบุญหรือทำบาปวะเนี่ยฮะ ฮะพามาให้อาหารปลาเนี่ยมากัดปลาทำไมฮะ เฮ้ย เฮ้ย กัดไม่โดน